เล่นกับใครไม่เล่นนะมึงมาเล่นกับพ่อกู
เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับเสด็จพ่อของคุณบอยนะครับ คุณบอยไม่ดูหรอกครับ ประชาชนชาวเขมรตอนนี้นะครับ ข้าวจะกินก็ยังไม่มีนะครับนะ รบรอบที่แล้วนะครับ ประชาชนชาวเขมรนี่กินหญ้านะ รบรอบนี้ประชาชนชาวเขมร ไม่มีแม้แต่ข้าวสักเม็ดที่จะกินกับหญ้าเลยนะคุณบอยนะ โอ้โหเนาะออกมาอัดคลิปมโนเฟ้อฝันว่า เขมรไม่มีวันแพ้ไทยแน่นอนนะครับ อย่าคิดมาลองดีกับเสด็จพ่อของคุณบอยนะครับนะ คุณบอยหันมาดูนะครับ ประชาชนคนไทยนะครับ เขามีที่หลับที่นอนดีๆให้นอนนะครับ เขามีข้าวดีๆให้กินนะครับ มีที่หลบภัยนะครับ ดีๆให้พักอาศัยนะครับ เป็นยังไงครับ เสด็จพ่อของคุณบอยเนี่ยไม่เคยให้ความสำคัญกับประชาชนชาวเขมรเลยนะ คุณบอยยังกล้าออกมามโนเฟ้อฝันยุยงสรรเสริญเสด็จพ่อของคุณบอยอีกเหรอ แหม ทุกคนนะ เอาความมั่นใจจากไหนมาบอกว่ารอบนี้เขมรนะครับ ไม่มีวันแพ้ประเทศไทยนะครับ เขมรจะชนะไทย คุณบอยนะครับ คุณบอยตื่นได้แล้วครับ คุณบอยมีอะไรจะมาสู้กับประเทศไทยบ้างนะครับ ประเทศไทยมีทั้ง เอฟ สิบหก นะครับนะ มีทั้ง กิฟเฟนนะครับ และเครื่องบินรบอีกมากมายนะครับ อุปกรณ์ของไทยเนี่ย ทันสมัยกว่าประเทศเขมร หลายร้อยเท่านะครับ รวมถึงกำลังพลทหารด้วยนะครับ ไทยมีกำลังพลทหารประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน นะ ราวๆนะครับนะ รวมถึงกำลังพลสำรองด้วยนะครับ ส่วนเขมรนะครับ มีไม่เท่าไทย ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของไทยด้วยนะครับนะ ดูครับคุณบอยครับ ดูประชาชนชาวไทยนะครับ เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ ข้าวดีๆมีให้กินนะครับ ที่พักดีๆมีให้นอนนะครับ คนไทยนะครับนะ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของเขานี่ช่วยเหลือประชาชนของเขาเป็นอย่างดีนะครับนะ ส่วนเสด็จพ่อของคุณบอยนี่ไม่เคยสนใจประชาชนเลยนะ คุณบอยยังยุยง สรรเสริญอีกเหรอ แหม นะครับ บอกว่าเสด็จฮุนเซน ฮุนมาเน็ตนี่ดีมากๆเลยนะครับนะ พาประเทศชาติบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีนะครับ ผู้นำที่ไหนครับ เขาจะพาประชาชนมาลำบาก ผู้นำที่ไหนเขาจะพาประชาชนตัวเองนี่เข้าอยู่ในสงครามครับนะ ผมก็เห็นแต่สมเด็จพ่อของคุณบอยนี่แหละนะ แม้ ออกมาเสนอหน้าเสนอตาบอกว่าเสด็จพ่อนี่ดีทุกอย่างนะครับนะ จะชนะแม้กระทั่งประเทศไทยนะครับนะประชาชนตัวเองอ่ะจะอดตุ๋ยอยู่แล้วนะครับทุกคนแม่คุณบอยออกมาพูดแบบนี้นะครับนะเผอิญนะเลื่อนไปคลิปหนึ่งเห็นคุณลุงเขาฝากถึงนะครับคุณมาเน็ตฮุนเซนนะครับนะถึงกับ กระอักเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังว่าคลิปคุณลุงของชาวไทยฝากถึงผู้นำคนเขมรว่ายังไงกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆกันนะครับ
ไทยกับเขมรสู้กันมาสามมื้อแล้ว เฮ็ดจังไดมันก็สู้ไทยบ่ได้ดอกบักฮุนมาเน็ตบักฮุนเซนเอ้ยให้มึงฮู้ตนฮู้โตเจ้าของซา ศักยภาพความสามารถคุณภาพประชาชนของมึงน่ะ มันบ่สู้คนไทย ถ้ามึงสิหวงแต่อำนาจเนี่ยเดี๋ยวมึงสิพาชาติล่มจม มึงเกณฑ์เข้ามาเกณฑ์มาเท่าใดก็เจอไข่ เอฟ สิบหก กิดเพ่นเบิดนั่นละ บ่มีเหลือเหลือดอกเดี๋ยวนี้เขายึดเลาะชายแดนไว้เบิดแล้ว เหลือแต่พระตะปองศรีโสพลเขมราชเท่านั้นล่ะ ยึดได้เมื่อใดค่อยมาเจรจากัน เอ่อถ้าดีบ่ดีก็เอา ไปพนมเปญแน่จักหน่อย อย่าให้มัน อ้าปากมาประท้วงนั่นประท้วงนี่อยู่บ่เศร้า มันบ่ดีครับพวกเขมรนี่ เว้ามากก็สั่งสั่งคนนี้อย่างไง เออ ด้อยพัฒนาด้อยการศึกษา บ่เบิ่งโลกเขาเลยว่าเขาพัฒนาไปฮอดไสแล้ว อย่าให้เขมรมันมาเหยียดหยามดูถูกดูแคลนได้ ให้มันจดมันจือมันจำไปซั่วลูกซั่วหลานมันพู้นล่ะ เด้อสิบอกให้
คุณบอยได้ฟังหรือยังครับคุณบอยนะ แหมเอาความมั่นใจจากไหนบอกว่าจะชนะไทยนะเขมรจะไม่มีวันแพ้ไทยนะครับเห็นหรือยังครับคุณบอยครับนะขนาดคุณลุงแกนะยังออกมาพูดเลยว่าเขมรไม่มีวันที่จะชนะไทยนะครับนะทุกคนแหม นะครับคุณบอยเขาเอาความมั่นใจจากไหนว่าจะชนะประเทศไทยนะโดนไข่ เอฟ สิบหก เข้าไปแต่ละลูกนี่กระอักเลยนะคุณบอยนะ โอ้ยคุณบอยนะครับ ทางที่จะเอาเวลามาอัดคลิปนะครับไปช่วยเหลือประชาชนตัวเองนะครับและก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรออกมานะ ทำความดีต่อสังคมประชาชนตัวเองยังดีกว่านะครับอันนี้ออกมายุยงสรรเสริญนะครับเสด็จพ่อฮุนเซนทั้งๆที่เสด็จพ่อฮุนเซนนี้จูงจมูกประชาชนคนกัมพูชาอยู่ก็ยังออกมาสรรเสริญนะแหม มันมีอะไรดีนักหนานี่สมเด็จพ่อนี่ฮะ บอกว่านั่งบัลลังก์มาตั้งนานแล้วบอกว่าพาประชาชนชาวเขมรนี่ไปในทิศทางที่ดีนะครับ ดีอะไรครับถนนหนทางชาวเขมรนี่ยังมีแต่หนองมีแต่บึงอยู่เลยดูนะครับตอนนี้นะครับประชาชนชาวเขมรนะครับ ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินนะครับนะ หญ้าจะกินผักจะกินดีๆเหมือนรอบก่อนยังไม่มีเลยนะครับคุณบอยยังก็ออกมา ยุยงสรรเสริญบอกว่าเสด็จพ่อของคุณบอยนี่ จะชนะประเทศไทยแหมนะครับมีอะไรจะมาชนะไทยคุณบอยนะแม่ทุกคนนะนั่นก็เป็นคลิปของคุณบอยนะที่ออกมาขิงคนไทยนะครับออกมาอีกแล้วนะครับดูหน้าตาหน้า ดำคำเคสนะแต่คำพูดคำจาก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าเขมรนี่ จะชนะไทยนะแต่พอโดนคุณลุงตอบโต้ไปนี่โอ้โหคุณบอยถึงกับหน้าหงอยเลยครับนะแม่ครับ